มาหาหมอผมหมอผมสิบ่รักษา
โอ้ย <laughs> บ่รักษาจังใดเห็น
ผมว่าบ่หายผมว่าที่แรกผมสิบ่มาหาหมอเนี่ย
หัวหน้า
มันบ่อยู่ก็ตามมันบอกมันสมควรแล้วผมว่า
โอ้ย
ผมก็เลยคิดว่า ถ้าเรารักษาเรามีชีวิตอยู่ต่อไปเราสิ อยากเฮ็ด หยังก็สิได้เฮ็ดให้วัดหรือว่าให้ศาสนา
เอาก็แม่นซั่นตัวพระพุทธเจ้าเพิ่นตรัสไว้เนี่ย
ผมก็เลยตัดสินใจให้ลูกเผาครับ
ครับ สาธุบุญหลายขนาดเด้อ <laughs> แต่ว่าบ่ลืมภาวนาตัว
เขาไป ว่าอันนี้มันก็ไปเจ็บผมพวกเขาไปก็ อธิษฐานภาวนาเลย ออกมา เขาไป สามโมงกว่า
ครับ
ออกมาบ่ายโมงครึ่ง
อืม อันรู้สึกเจ็บอยู่บ่ช่วงผ่าตัด
บ่
บ่เนาะ
เจ็บ
แต่แต่ว่ารู้สึกตัวอยู่บ่
รู้สึก
เออดีหลายภาวนาบ่แล้ว
ภาวนา
เออ <laughs> คันภาวนาอยู่นี่ บ่เป็นหยังจักอัน ปู่นี่แหละหลัก พุทธเจ้าเพิ่นตรัสไว้ที่เฮาภาวนานะ เวลา
เห็น
จำเป็นมาเฮาสิได้ใช้
ตัวเองจะบอก เกิดมาเป็นคน ได้มาเกิดเป็นคนชาติมันคุ้มแท้ ชั่วก็ได้เฮ็ดดีก็ได้บาปก็ได้บุญก็ได้
เอา <laughs> บ่เป็นหยังอันนั้นเด้อปู่เด้อ อดีตผ่านไปแล้วมันจบเบิดแล้วล่ะค่ะเนาะ อันนี้ได้บวช อนุเคราะห์ลูกหลาน สงเคราะห์ญาติทั้งสองฝ่ายเด้ ทั้งพ่อผู้ใหญ่สวัสดิ์ในวันนี้ ทางทิศหลางแล้วก็ทั้ง ลูกหลานหลวงปู่เองแม่นเบิดค่ะเนาะ ฮะ
ภาวนาเมตตา
<laughs> เอามือลงซะค่ะหน่อย เออ เว้าธรรมดาธรรมดาปู่เด้อ จังว่าโอ้ยไปไปไปว่าซั่น <laughs> ก็เลยรอเวลาจักหน่อยว่าซั่นโทรมาหาจิมา ที่ไปเยี่ยมหลวงปู่อยู่เด้อว่าซั่น นอน อันนอนหลับสบายอยู่
มา นอนบ่หลับครับ ทุกคืนนอนหลับอยู่ต้องเมื่อคืนนี่แน่นอน
เมื่อคืนบ่หลับ
นอนพอตีสอง
บ่
นอนหัวค่ำแล้วว่า ซักยาเข้าไปมันง่วง เลยนอนเขาให้ เอาเข่ามาให้ซักเลยซักยา
ครับ
มันเลยง่วงเลย เลยนอนหัวค่ำ
อืม
ง่วงง่วงเลยนอน สองทุ่ม บางทีผมก็ตื่นเลยนอนนอนเลยหอ ตีสอง
อืม
ก็ยังนอนก็หลับ
ครับ ครับ บ่เป็นหยังหลับยามใดก็มีแฮงยามหั้นเนาะปู่ เด้อ <laughs> โอ้ยจังบุญหลายอีหลี <laughs> อันจิตใจก็สำบายดีอยู่ตัว อืม
ว่ามันซื่อๆพอแล้วจะสิเป็น
ครับ พออยู่เพิ่นจิตใจเนาะ ครับแรกๆพอต้องอินเพิ่นสิพามา คุ้นเคยกับปู่ดีอยู่เพิ่นว่า เพิ่นก็ ตัด ขออภัยหำสองหน่วยออกทิ่มเลยปู่ เป็นมะเร็งว่าซั่น พอตัดเอาแล้วโอ้ยใจมันส่วงเพิ่นว่า
แต่ก็หมอผมมาหาหมออยู่ ที่ดิเขาก็ว่ามันใหญ่แห้งเขาก็เขียดไปส่งตัว
อืม
ไป เขาไปหา ให้เขาผ่าออกเด้อถ้าอยู่หลุดไปบ่ได้มันอันตราย
ครับ
เพื่อที่คอ เสียดไปสู่ตัวทุกเมื่อเลย
ครับ นะบ่เป็นหยังดอกเรื่องร่างกายยกให้หมอเด้อ แล้วแต่คุณหมอโลด
ครับหมอบอกอย่างนั้น
ครับ
เดี๋ยว
ส่วนจิตใจ เอาธรรมะ มารักษา คันจิตใจเย็นสงบบ่ได้เดือดร้อนหยังอันนั้นคือหลักเด้อปู่เด้อ หน้าที่ปู่แผ่เมตตาให้ลูกให้หลานอยู่ดีสำบาย ให้ลูก ให้หลานอยู่ดีมีแห้ง หน้าที่ปู่แผ่เมตตาอย่างเดียวเบิดโลกนี่ เด้อ
ว่า ก่อนนอนบ่ตื่นนอนเขาแผ่เมตตา
ครับ
นั่งบ่ได้ก็นอนแผ่ครับ
เออนอนเอา ขนาดเด้อ นอนแผ่เมตตานอนภาวนา ติงขิ้งกับติงหนอติงหนอพลิกหนอพลิกคูหนอเหยียดหนอ คันเจ็บก็เจ็บหนอเจ็บหนอใจมันบ่เจ็บดอกปู่ ร่างกายก็บ่เจ็บ ความเจ็บบ่แม่นกายบ่แม่นใจ แต่มันเกิดหม่องเดียวกันมันก็เลยรู้สึกซื่อๆตัวรู้น่ะคือตัวจิต รู้เจ็บ ผู้รู้คือจิต ความเจ็บไม่ใช่จิต แยกมันจังสิเอากิเลสมันเบิดโลดปู่พอเจ็บปวดนี่เป็นอารมณ์กรรมฐาน สมัยครั้งพุทธกาลผู้ใดบรรลุย้อนความเจ็บความปวดนี่ก็หลายเติบอยู่ปู่จังซี่นะ
ผมโอ้ยถึงมันอ่านยากแต่นอเวทนา
บ่แม่นบ่แม่นจังซั่นเด้อบ่แม่นข้ามยาก เพิ่นให้ฮู้ซื่อๆปู่มันสิเซาบ่เซาเรื่องของมัน แต่ว่าจิตเรารู้อยู่ว่ามันเกิดดับ ปวดปุ๊บดับปั๊บปวดปุ๊บดับปั๊บปวดปุ๊บก็ดับปั๊บเกิดดับเกิดดับเกิดดับมันธรรมดามันเป็นอยู่อย่างสั่นปู่จังซี่นะคันมันเบิดเหตุเบิดปัจจัยมันก็เซาคันมีเหตุมันก็รู้สึกเจ็บซื่อๆเบิ่งมันอยู่จังซี่นอนภาวนาอยู่จังซี่คันมันคิดกับปั๊บมันนี่ปู่นี่มาหาหม่องนี่นี่หม่องใจนี่คิดหนอคิดหนอเบิ่งซื่อๆคันคิดก็คิดหนอคิดหนอเบิ่งซื่อๆอารมณ์ที่เกิดร่วมกับจิตบ่แม่นจิตปู่จังซี่นะ
นิมนต์หลวงตานั่ง
มันเป็นอารมณ์ซื่อๆบ่แม่นจิตเด้สมมติว่าสมมติว่าเนาะมันดีใจเนาะก็ดีใจเนาะดีตัวดีใจบ่แม่นใจปู่ตัวดีหั่นบ่แม่นใจคันเสียใจตัวเสียก็บ่แม่นใจเบิ่งมันอยู่จังซี่ว่ามันเกิดดับเกิดดับบ่ก็สามารถบรรลุมรรคผลนิพพานได้กำหนดคิดหนอนเนี่ยปู่เจ็บกับบรรลุมรรคผลนิพพานได้มันเป็นอารมณ์ซื่อๆปู่บ่แม่นกายบ่แม่นใจเบิ่งมันอยู่จังซี่คั่นเนาะแล้วก็เบิ่งคักๆร่างกายเบิดโลกบ่ต่างกันหยังปู่พระราชาก็เป็นคือเฮานี่เด้ปู่ <laughs> เนาะ <laughs> จังซี่นะราชินีก็เป็นคือกันหมอก็เป็นคือเฮานี่เด้พ่อหมอแม่หมอเป็นคือกันปู่เพราะฉะนั้นรักษาใจเย็นๆพอชีวิตปู่บวชสำนีบุญหล่นฟ้าแล้วหลวงตามีแต่อิ่มใจนำอย่างเดียว <laughs> <laughs> จังซี่นะ <laughs> เด้อ พอเข้าใจตัวตัวนี้
ครับพอเข้า
เออนั่นแหละ
ใจเลยครับ
มันสิเกิดดับคิดปุ๊บก็เศร้าคิดอีกก็เศร้าอีกคิดอีกก็เศร้าอีกคิดเศร้าอีกจังซี่นะ สมมุติว่ามันหงุดหงิดหงุดหงิดปุ๊บก็ดับหงุดหงิดอีกก็ดับเกิดดับเกิดดับธรรมชาติมันซื่อๆนี่เลยปู่ คันเฮาเบิ่งมันเข้าใจแล้วนี่ เห็นว่ามันเกิดเองดับเองเกิดเองดับเอง ใจเราเย็นซื่อๆอยู่ปู่ เพิ่นว่าปัญญาเกิด ก็จังซี่แหละพระอรหันต์เจ้าบ่ก็อยู่จังซี่แหละปู่ เจ็บหั่นเพิ่นก็เจ็บคือเฮานี่แหละ ปวดก็คือกันนี่แหละ คิดมันก็คิดคือกัน ความคิดนั่นอารมณ์หั่น แต่ว่าเพิ่นเบิ่งซื่อๆก็เลยสะเวินสะเวิน นอนสะเวินอยู่ป่วยก็บ่เป็นหยัง เพราะร่างกายบ่แม่นใจใจบ่แม่นร่างกาย เบิ่งมันอยู่จังซี่กิเลสมันสิเบิดไป เบิดไปปู่ คันนึกพ้ออดีตสมมุติเนาะ ถ้าสมมุตินึกพ้ออดีตคือปู่ว่าบาปก็เคยเฮ็ดสมมุติจังซี่นะ คิดหนอคิดหนออยู่หม้องหัวใจเอามันออกปู่ คือขี้ตีนมือนี่ ขี้บ่แม่นมือแม่นตัว เออมือบ่แม่นขี้เนาะ <laughs> จังซี่นะกันไปวุ่นวายมันเฮ็ดอีหยังเฮาล้างออกได้อยู่ คนมีปัญญาก็เอาขี้ออกก็คือล้างออก เอาขี้ออกเบิดแล้วมือก็สะอาดเพราะมือไม่ใช่ขี้ขี้ไม่ใช่มือ บาป ที่เคยเห็นมาบาปหยังก็สร้าง คันคิดปุ๊บคิดหนอ ดับปุ๊บ คิดปั๊บก็ดับปุ๊บคิดปั๊บก็ดับปุ๊บเกิดดับเกิดดับมันสิเบิดไปเบิดไปปู่ วิธีเอาออกเอาออกจังซี่ นอนเอาออกมันอยู่จังซี่ เด้อ <laughs> เข้าใจตัว จังซี่นะ หลักธรรมพุทธเจ้าเพิ่นแสดงไว้เพื่อความสงบเย็นแห่งชีวิต ให้ปฏิบัติอยู่จังซี่ เดี๋ยวนี้ปู่ศีลสมบูรณ์ คันสวคิดปุ๊บนึกมานี่ก็สมาธิเกิดปู่ คันเห็นมันเกิดดับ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 คิดแล้วก็ดับ ดับแล้วก็คิดอีกดับอีกคิดอีกดับอีกเกิดดับเกิดดับนั่นคือตัวปัญญาปู่ บ่ต้องไปวุ่นวายนำมันจังซี่นะปู่ เคยเบิ่งหมอลำอยู่ตัว เออ คือกันปู่อันนั้นเขาเล่นละครทางนอกอันนี้มันเล่นละครทางในซื่อๆเล่นจบแล้วมันก็เข้าฉากมัน มันก็เข้าไปทางในปู่ ตัวใหม่ออกมาเล่นอีกก็เข้าไปอีก มันเล่นเองมันแล้วก็เข้าไปเองมันปู่ ผู้เฮาเบิ่งเบิ่งซื่อๆอันนี้คือกันปู่ บ่ต่างอีหยังกันเด้ บางเทื่อมันเล่นบทโศกก็มีอยู่นี่ น้อยใจ เสียใจ ทุกข์ใจเห็นบ่ บางเทื่อมันเล่นบทร่าเริงก็ แช่มชื่นเบิกบานจังซี่นะปู่ มันก็เล่นในเฮาเบิ่งซื่อๆเด้ คันคนมีปัญญาเบิ่งปู่ ลดซื่อๆอยู่จิตแหม เพราะทั้งเบิดนั่นมันเล่นซื่อๆผู้เบิ่งคือจิตจังซี่นะ อันผู้เล่นคืออารมณ์ เบิ่งมันอยู่จังซี่ปู่อยู่แบบเสเวินเสเวิน แล้วแต่มึงเถอะกูดูมึงเฉยๆกูจะไม่เป็นทุกข์กับมึงโลดปู่เด้อ แห่งใจเด็ดอยู่แล้ว เข้าใจเนาะ <laughs> โอ้ยยังเป็นบุญหลายนะจังว่าโอ้ยมาเยี่ยมปู่ก่อนนะว่าซั่นว่า พอผู้ใหญ่สวัสดิ์บอกไปพ่อแม่ออกฟัง ผมไปนำเด้อว่าซั่นพ่อสวัสดิ์ <laughs> ไปไปนำกัน เป็นตัวแทนจังซี่นะ เพราะฉะนั้นนอนภาวนาให้เสวินเสวินรักษาจิตนี่เฮ็ดจังได๋ร่างกายผู้ใดก็ตายคือกันเบิด จังซี่นะ แต่ว่ามันสำคัญว่าคันจิตนี่เอาบาปออกคือหลวงตาบอกนี่ และสังเกตมันสิหลับตอนใดมันสิสงบไปตอนใด คิด หนอ ดับบึบบ่หรือปวดหนอแล้วดับบุ๊บบ่ หรือพองหนอยุบหนอ พองหนอดับบุ๊บบ่คือยุบหนอแล้วดับฮึบ คันจือได้เทื่อเดียวเท่านั้นปู่ บาปเฮ็ดมาหลายภพหลายชาติก็สร้าง เบิดปู่ บ่ลงนรกเปรตอสุรกายสัตว์เดรัจฉานบาปตัวนั้นเบิดเลยปู่ เนี่ยภาวนานี่ เป็นแนวหัน เพราะฉะนั้นโอกาส บ่สุขอยู่ดีสำบายก็เรื่องของร่างกายปู่เนอะ เนาะหมอก็เป็นคือเฮานี่แม่นบ่ <laughs> พ่อหมอแม่หมอก็คือเฮานี่ตัว ฝรั่งก็คือเฮานี่ปู่ หลวงตานี่ก็จังมาได้นี่มันพอมาได้นี่ โรคหลวงตาแห่งหลายก็หลวงปู่ ทั้งตาโรคตาโรคหูโรคจมูกผู้ใด โรคตับโรคปอดโรคไตผู้น่ะปู่ โรคเบาหวานโรคอิหยังต่างๆโอ้ยจะมันมันหลายโรคแล้วแต่มัน จังสินะปู่เด้อ โอ้สาธุสาธุเบิ่งคักๆเด้อปู่เด้อ อย่าให้มันเป็นทุกข์นำสิ่งใดๆในโลก อย่าเป็นทุกข์นำร่างกายเฮาใส่มาคุ้มแล้วปู่ รถมันเก่าซื่อๆเนาะ อันนี้ซ่อมใส่เด้อปู่เด้อ เออคัน
ฉันเกือบสิบ่ซ้อมแล้ว
เออนั่นแหละ
แต่สิผูกคอตาย
ว้าย
ไปกันมาหัวจิตใจผมมีนี่
จังซี่นะ
ผมคิดว่า
เด้อบัดนี้เข้าใจเนาะ ครับอันเฮาดูแลมันซ่อมใส่ซื่อๆปู่ คันซ่อมจังได๋ให้หมอซ่อมซ่อมหมอซ่อมบ่ได้ก็ เฮาก็ถิ่มซั่นตัว เฮาก็เคยถิ่มอยู่เสื้อเก่าเนาะ ผ้าเก่าแม่นบ่ อันใดก็เก่าเฮาเอาถิ่มมันใส่บ่ได้นะปู่ แล้วเฮาก็ไปค่อยเอาใหม่ปู่ คันสัวว่าเฮามีบุญอยู่แล้วมันได้ของดีดีต่อไปปู่ สะดวกกว่าจังซี่นะ เพราะฉะนั้นพุทธเจ้าเลยว่า วางเสียร่างกายเนี่ย เพราะมันไม่ใช่ของเรา ยืมโลกมาใช้เฉยๆสินะปู่ นี่ยืมโลกมาใช้เด้นี่ เดี๋ยวนี้เขาท้วง <laughs> เฮาก็เลยค่อยคืนเอาจังซี่นะปู่ บัดสุดท้ายก็เอาคืนซะจบเฮาก็ไปเอาแนวดีๆกว่าเก่าสินะปู่เด้อ เข้าใจเนาะ คันเข้าใจจังซี่แล้วอันนี้สิเย็นเย็นปู่ ลูกเต้าเบิ่งแยงคักปานนี้หายากยากปู่ เข้าใจเนาะ จังซี่นะ เพราะฉะนั้นหน้าที่อย่าลืมแผ่เมตตาอย่างเดียวเด้อ หลวงตาก็แผ่เมตตาอยู่ประจำประจำ <laughs> ก็บอกญาติบอกโยมบอกครูบาอาจารย์ หลวงปู่เข้าโรงพยาบาลจังซี่นะ เฮาก็ตั้งจิตตั้งใจแผ่เมตตาจังซี่นะเอาบุญถวายหลวงปู่ เด้อหลวงปู่สาธุนำโลดเด้อ จังซี่นะ นอนภาวนา <laughs> อย่าลืมเด้อรถเก่าเด้อ ซ่อมใส่หลวงตานี่ก็ซ่อมไปใส่จักหน่อย จังซี่นะ รถช่วงรถเศร้าไว้ไว้ซะบัดนะ เพิ่นเฮ็ดอัน อนุสรณ์สถานทั้งหน้าวัดแล้วรถจังไปค่อยฉลองนำกัน เด้อปู่เด้อ ให้ได้บุญนำหลายๆปู่ เฮ็ดหลวงตาตั้งใจไว้ว่าล้านห้าพุ่นเด้ อย่างน้อย จังซี่นะ จังที่จังจังฉลองจังที่นะปู่เด้อ เศร้าไวๆ นี่มันเศร้าอยู่นี่ปู่ เศร้าอยู่นี่ เบิดสุอย่างเศร้าอยู่ใจเฮานี่ คันเฮาบ่เป็นทุกข์จบเบิดสุอันปู่ ส่วนอันนี้เบิดโลกเป็นคือกัน มันบ่เศร้ามันเฒ่าไปเรื่อยๆเจ็บป่วยไปเรื่อยๆในที่สุดไปบ่ได้มันก็ตายเท่าหันนึง แต่ว่าอันนี้หั่นเย็นสบายแล้วบ่เป็นทุกข์นำสิ่งใดๆปวงๆแล้วก็ เพิ่นเอิ้นว่าชีวิตสุขสงบเย็น เด้อ เอา <laughs> นั่นหยัง ของไผนี่ ของพ่อผู้ใหญ่บ่ อืม โอ้ของผู้ใหญ่ พ่อผู้ใหญ่สองพันผลปู เอาถวายเองนี่เอา เอาสาธุนำพ่อผู้ใหญ่เด้อ สาธุ นิพพานะปัจจโยโหตุ เอาใส่แล้วเฮามาแม่ละ <laughs> แล้ว อืมไม่อีกละ ไม่เออไม่อีกสองละ อืม อันนี้ของคณะสงฆ์ และญาติโยม อันนี้เอาใจได้ปู เด้อ สาธุสาธุ <laughs> อ้าวปู่เด้อ โอ้ ลูกหลวงตาเด้อปู่ เด้อ สาธุสาธุ บ่ได้มาก็เอาใจมาประจำประจำปู่เด้อ จังสินะเพราะฉะนั้นเฮ็ดคือหลวงตาเว้าเด้อ เบิ่งมันเอากิเลสออก อย่าสะอ่อนมันอันนี้ แต่ว่าใส่มันให้มันคุ้ม เด้อ คุ้มแล้วล่ะเดี๋ยวนี้เด้อแต่ว่าบ่ให้มันคักกว่านี้อีก เด้อ โอ้ยไปบวชนำกันหลวงตาโลอิ่มใจนะแต่ผลจะฮอดมื้อนี้ปู่ <laughs> เอา เอา สาธุนิพพานะปัจจโยโหตุ เอาสั่นเอาไปทำประโยชน์เอาไปสร้างอนุสรณ์สถานให้เด้อ บุรพาจารย์เก้ารูปผลปู สร้างใหญ่สองตัว <laughs> และอื่นๆนี่เพิ่นเฮ็ดถ้ำปู่จังไปเบิ่งถ้ำพิเศษ เด้อ <laughs> อ๋อใครอยู่ปู่ก็เข้าใจง่าย